ลาว ประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลาวถูกล้อมรอบด้วย ห้า ประเทศ ได้แก่จีน เวียดนาม กัมพูชา ไทย และพม่า โดยลาวนั้นมีพื้นที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ความยาวจากเหนือถึงใต้สุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร กว้างสุด ห้าร้อย กิโลเมตร และแคบสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร โดยภูมิประเทศของลาว ส่วนใหญ่เป็นภูเขา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีพื้นที่ราบที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลักษณะภูมิประเทศของลาวนั้นแบ่งออกเป็น สาม ส่วนได้แก่ ภูเขาสูงทางตอนเหนือที่สูงเฉลี่ยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ที่ราบสูง หนึ่งพัน เมตร ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปถึงชายแดนกัมพูชา และที่ราบลุ่มกระจายตามแนวชายฝั่งแม่น้ำโขงและแม่น้ำสายสำคัญที่เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์และเหมาะแก่การเกษตร เช่นที่ราบลุ่มเวียงจันทร์ ที่ราบลุ่มสวรรณเขต และที่ราบจำปาสัก โดยลาวนั้นมีแม่น้ำสำคัญได้แก่แม่น้ำโขงไหลผ่านประเทศกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจลาว จากการใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร ประมง พลังงานไฟฟ้า และพรมแดนธรรมชาติ และจุดที่สูงที่สุดของประเทศคือภูเบี้ยในแขวงเชียงขวาง ซึ่งมีความสูงมากถึง สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด เมตร